ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันโดยแบบที่หน้าเต็มแล้วนะคะ เพราะว่าจะมาทำ My Favorite ในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองแม้ว่าจะเลยวันเลยกุมภาพันธ์มาสักนิดนึงนะคะ เงินยังเหลือกันไหมอ่า ถ้าเหลือก็ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า My Favorite ในเดือนกุมภาพันธ์ของปาล์มนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ ก็จะอยู่ในตะกร้าน้อยหอยสังของเรานะคะ ซึ่งไม่ไม่เยอะเลยน้อยมากนะคะอ่ะเริ่มแรกเป็นที่สกินแคร์กันก่อนนะคะ สกินแคร์ตัวนี้เป็นสิ่งที่เราขายและทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้มาต่อเนื่องยาวนานแต่ที่จริงๆมันเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบอยู่แล้ว แต่ว่าที่จะมาบอกว่าใช้แล้วชอบมากขึ้นในเดือนนี้เพราะอะไรก็คืออันนี้นะคะ ครีมน้ำมันม้านั่นเองนะคะ ก็เป็นกระปุกใหญ่มาก มีขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี่คือกำลังจะหมดแล้ว สาเหตุที่มันหมดไวเพราะว่าปามใช้ในช่วงเช้าด้วยนะคะ คือช่วงที่ผ่านมาเหมือนอากาศที่ระยองมันแปลกๆสำหรับตัวปาล์มอะค่ะ มันเหมือนครึ้ม เหมือนจะฝนตกแต่ร้อนมากแล้วทำให้ผิวเนี่ย มันแห้งอ่ะ มันเหมือนแบบอากาศมันไม่ค่อยโอเค ผิวหน้าเราก็เลยมีความแห้งกร้านมากขึ้นในตอนเช้า คือปกติเหมือนใช้มอยเจอไรเซอร์อะไรปกติ จริงๆใช้แค่น้ำตบอ่า วี ซี เท่านั้น หรือว่าเอ่อใช้ เซรั่มมะเขือเทศก็จะพอแล้ว แต่ปรากฏว่ามันไม่พอค่ะ มันต้องการความชุ่มชื้นมากขึ้นในตอนเช้า ก็เลยเหมือนใช้ตัวนี้แล้วหน้ามันก็เหมือนฟูอิ่มแต่งหน้าง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่เหมือนใช้แล้วชอบอีกเหมือนกัน อันนี้หมดไม่รู้จะกี่ปุกแล้วนะคะ คือแบบเยอะมากๆ เพราะว่าใช้ต่อเนื่องมาถึงสามปีแล้วนะคะ ช่วยเรื่องอะไรหลักๆ คือช่วยเหมือนลดการอักเสบของผิวค่ะ ลดสิวลดริ้วรอยนะคะ รอยดำรอยแดงจางลงนะคะ แล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆ คือแบบใช้แล้วชอบมากเนื้อมันเป็นพุดดิ้งอะนะคะ ซึ่งมันจะหมดแล้วทุกคนเนี่ยมันเป็นพุดดิ้งแล้วมันก็ คือมันเกลี่ยง่ายมากเนื้อมันเป็นแบบนี้ มันจะเกลี่ยง่าย แล้วมันก็จะกลิ่นหอมมาก ทุกคนดีมากจริงๆนะคะ ตัวต่อมาที่ใช้แล้วชอบก็คือเป็นลิปบาล์มค่ะ ปั๊มติดลิปบาล์มมากๆก็คือ Shiny Balm นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวเองขาย แต่ก็เอามา tie-in หน่อยใน My Favorite เพราะว่าชอบแล้วใช้แล้วชอบจริงๆนะคะ อันนี้มีขนาด ห้ากรัม ยี่สิบห้า บาท ดูว่าคือจนมันบุ๋มแล้วค่ะ คือควักจนมันบุ๋ม คือปามาใช้ทุกวันใช้ทั้งวัน คือปาเป็นคนที่ปากแห้ง ผิวแห้งปากแห้ง ฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมือนแบบช่วยเติมความชุ่มชื้นแล้วให้สีเรื่อๆเบาๆ ใช้ทาตาแก้มแก้มปากในวันที่ไม่ต้องการอะไรเยอะแยะนะคะ ใช้ดีมาก ต่อมาเป็นกันแดดค่ะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะรู้ไหม ถ้าเกิดว่าติดตามใน ไอ จี ปาล์มก็อาจจะเห็นว่าเออปาล์มใช้อันเนี้ยบ่อยก็คืออ่าเป็นกันแดดส้มที่เราเคยรีวิวไปนะคะ ชอบน้องเขามาก เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างดีหนึ่งคือปาล์มชอบกลิ่นกลิ่นส้มคือแบบเอ้าจะหมดเหรอ อันนี้หลอดใหม่นะเนี่ย คือแบบว่ากลิ่นส้มหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็นี้เป็นเนื้อของเขานะคะ เกลี่ยง่ายมาก แล้วมันไม่ได้ทำให้หน้ามีความขาวขึ้นขนาดนั้นนะ มันจะเป็นความฉ่ำๆ dewy แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเกลี่ยง่าย ซึมไว ซึมไปที่ผิว มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ ปามใช้เป็น makeup base ก่อนลงรองพื้นก็ได้ หรือว่าในคือปามเป็นคนเหมือนแบบใช้กันแดดทั้งวันนะคะ ฉะนั้นตัวเนี้ยใช้ทับรองพื้นอะไรก็ได้นะคะ ปามก็เลยใช้แล้วชอบ แล้วก็ สิบ กรัมเนี่ยอาจจะหมดไวสำหรับปาม ปามใช้ประมาณสอง สอง สามนาทีก็คือหมด เพราะว่าปามใช้มากกว่า สอง ข้อนิ้ว คือแบบลงไปเยอะมากทั้งหน้าทั้งลำคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะหมดไว แต่ว่าปามชอบมากเพราะว่ามันหน้ามันชุ่มนะเขาเรียกว่าหน้ามันผ่องฉ่ำๆอยู่ตลอดทั้งวันเลยแบบเหมือนเป็น makeup base เหมือนมี shimmer อยู่บนหน้าของเรา วิ้ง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 อะไรเงี้ย คือค่อนข้างชอบ สิบ กรัมนะคะ รองพื้นที่ปามใช้แล้วชอบตัวนี้ค่ะ Q Place Ivory Snow Ultra Light Foundation ตัวนี้นะคะ วันนี้ก็ใช้น้องเขาเหมือนกันนะคะ คือใช้กันแดดตัวนี้คู่กับตัวนี้แล้วแบบผิวมันสวยมากทุกคนดูผิวดิ เห็นปะมันจะมีความอิ่มแบบเขาจะเรียกว่าไงอะฉ่ำๆ bright bright อะใช้ดีควบคู่กันติดทนนานคือแบบดีมากแบบซองนี้มาก คือปาล์มอะเป็นคนใช้รองพื้นไม่เยอะนะคะ ใช้แบบซองเนี่ยคุ้ม แล้วก็ใช้ได้นานนะคะปาล์มคือขนาดคือ ห้า กรัมแต่ปาล์มอะใช้ได้นานปาล์มไม่ได้เป็นคนใช้รองพื้นเยอะแต่ว่าปาล์มชอบมากเพราะว่าสีดีนะคะ ปกปิดดีค่ะ แล้วก็ติดทนโอเคมากๆสำหรับผิวแห้งอย่างปาล์มนะคะ ใช้ดีมากเลยคือยังแบบรู้สึกว่าจะซื้อแบบหลอดหรือเปล่าเพราะว่าเป็นคนแบบต้องรีวิวรองพื้นเยอะ แล้วก็เป็นคนขี้เบื่อ แต่ว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบคือเหมือนสลับใช้กับเจ้านางนะคะ cushion อีกตัวที่ใช้แล้วชอบค่ะ เป็นของ Novo เป็นตัวนี้ที่เรารีวิวไปนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเบาๆอ่ะได้งานผิวที่เบามากๆทุกคนนี่จะหมดคือปาล์มคือเขากลับด้านแล้วนะอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูเนี่ยเห็นปะสีมันจะแบบคือแบบสีมันเบามากอ่ะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวลงให้ดูเห็นปะมันจะแบบทับแป้งอะไรไปได้เลยแล้วคือปาล์มเป็นคนที่ผิวแห้งใช่ไหมอันนี้ก็คือเติมความแบบมอยเจอไรเซอร์ให้ปาล์มได้ค่อนข้างจะเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นงานผิวที่แบบเบามากเบาแบบเบาสบายผิวให้ความชุ่มชื้นที่ดีปกปิดแบบไม่ไม่เยอะปกปิดน้อยมากเพราะว่ามันเป็นงานผิวนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้ง และก็คนที่ไม่ต้องการการปกปิดอะไรเยอะแยะนะคะ แบบเน้นงานวันสบายๆแบบว่ากินข้าวอยู่กับบ้านแบบว่าอาจจะไปเที่ยวกับแฟนแบบคาเฟ่เบาๆไม่ได้หน้าแน่นอะไรเงี้ยก็ใช้อันนี้ได้เพราะว่าปั๊มใช้จนมันจะหมดแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างชอบชอบ packaging ด้วยชอบเนื้อชอบสีของมันเพราะว่าสีดูดิเห็นปะมันแบบ ลงคือเมื่อกี้ลงไปเนี่ยมันแบบพอดีผิวปาล์มมากแล้วก็ให้งานแบบ dewy เบาๆฉ่ำๆคือดีมากปาล์มชอบมาก แป้งที่ปาล์มใช้แล้วชอบนะคะ ทุกคนน่าจะรู้เลยนี่เลยค่ะฮานรุอันนี้นะคะก็สามารถดูได้ที่แอปส้มไปหาดูกันนะคะ search แล้วมันจะเจอเราซื้อมาแบบแพงกว่าที่ทุกคนน่าจะไปซื้อที่แอปส้มแอปม่วงอะไรเงี้ยคือใช้แล้วมันเป็นบุ๋มอย่างเงี้ยชอบมากเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ บางเบามากๆเหมาะสำหรับคนที่ขี้ร้อนผิวแห้งแบบปาล์มไม่ต้องการงานปกปิด บางเบาค่ะ แล้วก็เป็นงานแบบ คือเบลอรูขุมขนไปได้ค่อนข้างดี คือปาล์มชอบมาก เพราะว่ามันเบาเบลอรูขุมขนดี แล้วก็แบบไม่ได้ช่วยเรื่องคุมมันไม่มีแป้งผสมรองพื้นนะคะ แต่ปาล์มชอบในการเซตพวกรองพื้น พวก makeup base หรือว่าเซตกันแดดอะไรที่ปาล์มใช้อะไรเงี้ย แล้วมันก็อยู่ติดทนได้หน้าที่ matte กำลังดีไม่ได้ matte แห้งอะค่ะ matte พอดิบพอดีแบบเป็น soft matte อะไรเงี้ยมันก็เลยใช้แล้วชอบนะคะ แล้วก็ชอบแพ็กเกจด้วย มันน่ารักมากๆเลย ตัวต่อมาจริงๆ พูดไปเมื่อเดือนที่แล้ว แต่ว่าก็ยังใช้แล้วชอบอยู่ก็คือ Diamond Translucent Powder จากแบรนด์เจ้านางนะคะ เขามีสีเดียว อันนี้จะให้ความแบบคุมมันเลยทุกคน อันนี้คือคุมมันแล้วก็คือแบบว่าเรียกว่ายังไงดีอะตบลงไป คือ คนผิวแห้งคนผิวมันใช้ได้คนผิวมันคนผิวแห้งอย่างปาล์มก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้จะไม่ได้แห้งกร้านจนเกินไปแต่ว่าจะมีความแบบ matte ขึ้นมา แต่ถ้าใครเป็นคนแห้งผิวแห้งแบบจัดๆมากๆอะไรเงี้ยเอ่ออาจจะนิดนึงว่าอาจจะดูแห้งไป เพราะว่าบางวันเนี่ยปาล์มลงเยอะมันก็จะดูแห้งไปเพราะว่าเราเป็นคนหน้าแห้งใช่ไหมตัวนี้คือคนผิวแห้งคนผิวมันใช้งานได้ แต่ถ้าคนผิวแห้งอย่างปาล์มแนะนำให้ให้ใช้แปรงแล้วก็ เซตเบาๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดใช้พัฟเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะส่วนเช่น T-zone ที่เราอาจจะมันอะไรเงี้ยถ้าเกิดลงเซตทั้งหน้าเนี่ยมันจะแห้งมันจะ matte เลย มันจะแบบแห้งเลยฉะนั้นคนผิวมันน่าจะชอบแต่คนผิวแห้งอาจจะต้องใช้แปรงนิดนึงนะคะ ขอพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้แล้วชอบค่ะ อันนี้เลย จากแบรนด์เมลินดาซึ่งเขาส่งมาให้นะคะ อันนี้คืออันแรกเมลินดา Gatsby Rose Blending Brush นะคะ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งปามเอามาไล้จมูกปามว่าโอ้โอเคเลยอ่ะ คือด้ามจับก็ป้อมกำลังดี แล้วก็เวลาลงจมูกคือโอเคมากเลยสำหรับจมูกปาล์มนะคะ ต่อมาเป็น Gatsby Rose Round Highlighter นะคะ เป็น brush แบบนี้ที่จะเอามาลงไฮไลท์ ซึ่งปาล์มรู้สึกว่ามันกระจายแสงได้ค่อนข้างดี แล้วก็แบบขนนุ่มกำลังดีไม่ได้แน่นจนเกินไป คือบางทีถ้ามันไอเนี้ยแบบเนี้ยมันแน่นจนจนเกินไปอ่ะ มันจะทำให้อ่าไฮไลท์เป็นกระจุก แต่อันเนี้ยไม่เป็นกระจุกนะคะมันชอบ แล้วก็อันนี้แปรงปัดแก้ม อันนี้มันคือชื่อว่า Gatsby Rose Taper Blush นะคะ ก็เอามาปัดแก้มซึ่งปาล์มชอบมากเลย เพราะว่ามันเป็นโดมที่มีความแน่นนะคะ มันก็จะเอามาปัดแก้มเนี่ยปาล์มชอบแบบ มันแตะสีได้ดีมาก จิกสีได้ดีมาก อันนี้ทางเมลินดาส่งมาให้กราบขอบพระคุณด้วยค่ะ แล้วก็คือแบบใช้ดีจริงๆนะคะ คือแบบดีมากๆเลย ต่อมาเป็นอายแชโดว์ที่อยู่บนเปลือกตาปาล์มใช้แล้วชอบมาก เพราะว่าเขามีให้กันสามสีแล้วเป็นสามสีที่จบเลยก็คือ Novel I Like It อันนี้นะคะ อันนี้คือเบอร์ Cheese Milk Taro เบอร์ศูนย์สามนั่นเองนะคะ มันมีกระจกให้นะในนี้คือแบบว่ามันคุ้มมากเลยทุกคนแกะไม่ออก มันคุ้มมากเลยเพราะว่ามันมีกระจกให้แล้วก็สีดูสีเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอ่อน สี glitter นะคะนี่เป็น glitter นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลเข้ม ซึ่งมันจะมีความไม่ได้น้ำตาลขนาดนั้น มันจะเป็นน้ำตาลอมแดงๆซึ่งมันเหมาะกับผมปาล์มตอนนี้เห็นปะมันจะเป็นน้ำตาลแบบนี้แล้วแบบสวยมากทุกคน แล้วแบบใช้ทุกวันเลยใช้ดีมากใช้ทุกวันจนไอสีเนี่ยมัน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 เลือนหายไปเยอะเพราะว่าใช้ทุกวันจริงๆ แล้วก็คือแบบมันกำลังดีติดทนโอเค สีสวยคือแบบชอบมากอ่ะเดี๋ยวลองสวอชให้ดูที่หลังมือนิดนึงนะคะ นี่ดูสีเห็นปะสีมันจะเป็นชานมแบบว่าน้ำตาลแบบที่ไม่ได้น้ำตาลเข้มไม่ได้น้ำตาลแบบว่า dark brown เป็นน้ำตาลแบบอารมณ์เหมือนติดแดงๆหน่อยๆ มีความอิดๆหน่อยๆ ซึ่งมันสวยนะเนี่ยแต่งตาไปแล้วสวยมาก คือเอาสีแรกอะ blend ทั่วตา สีที่สอง light จากโคนขนตาขึ้นไป ประมาณนี้ แล้ว top ด้วย glitter แค่นี้คือสวยแล้วนะคะ เนี่ย top ด้วย glitter แบบเนี้ยแค่นี้ออกงานได้แล้วหรือว่าวันนี้ไปไปกินก๋วยเตี๋ยวมากับพี่หมีก็คือแค่เนี้ยก็คือแบบเยี่ยมยอดกระเทียมดองดีมาก งานคิ้วกันบ้างค่ะ อันนี้ไปแลกซื้อมาจากวัตสันนะคะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ นี่คือ บี วาย Duo Brow Color สี Dark Brown นะคะ แบบนี้ อันนึงมันจะเป็นที่เขียนคิ้ว ซึ่งแบบเขียนดีมากทุกคนแบบคือแบบไม่ดึงขนคิ้วเลยแล้วสีแบบกำลังดีดูดิ สีน้ำตาลกำลังดีเราผมแดงอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้แต่ว่าเอาสีฝุ่นสีแดงมาปัดหน่อย แล้วก็ brow cara ที่ให้มาก็คือดีเลย ทุกคนปัดขนคิ้วตั้งดีแล้วไม่ได้กรอบขนาดนั้น แล้วก็คือแบบใช้ดีอ่ะเอออันนี้แลกซื้อมาไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่ว่าดีมากๆลองดูนะ ปัดแก้มที่ชอบเป็นของเมลินดาค่ะ ก็คือ Skin Brush Duo มี สอง สีที่มันชอบมากๆเลย สีแรก ศูนย์สี่ Sun Sun Kiss ซึ่งเป็นสีที่เราแต่งในลุคบ่มแดดไปไปหาย้อนดูนะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบ เอ้ยไม่ใช่มันเป็นสีแบบบ่มแดดมากๆทุกคน แล้วให้ดูนะ เนี่ยทุกคนคือแบบสีมันสีมันแน่นมากอะลองสวอชให้ดูเห็นปะสีมันแน่นมากเอาไปแต่งตาอะไรก็ได้คือแบบคือสวยมาก คือแบบใครชอบแบบบ่มแดดงานฝอแนะนำเป็นเบอร์ ศูนย์สี่ Sun Kiss อันนี้ของเมลินดาดีมากๆนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาที่ผมชอบซึ่งปั๊มก็ใช้ปัดวันนี้ แต่เมื่อกี้ลงพวกรองพื้นอะไรไปใช่ปะอันนี้คือสีเบอร์ ศูนย์สาม ค่ะ Petal Pink นะคะ มันจะแบบนี้แล้วปั๊มชอบสีนี้มาก ปัดแล้วมันจะแบบละมุนตุ้นมาก แล้วปัดกับแปรงเมลินดาคือดีมาก ปาล์มใช้แต่สีด้านบนนะ เพราะมันจะเป็นชมพูแบบนมนมอ่ะ ชมพูอ่อนๆ ซึ่งแบบเนี่ยมันได้ความน่ารักอะเดี๋ยวลองปัดสีส้มผสมลงไป คือแบบน่ารักมาก คือทุกคนดูดิ มันแบบเป็น complete look ที่ดีมาก แนะนำนะคะ ใครชอบสีเบาๆ ไม่ได้มี shimmer อะไรมากมาย สีเนี้ย Petal Pink คือเบอร์ ศูนย์สาม ดีงามมากๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ดูอยู่บนปากปาล์มนะคะ เป็นลิปสติกของเมลินดาเหมือนกัน เขาส่งมาให้แต่ว่าเราอะชอบจริงก็คือสี ศูนย์สอง ค่ะ Pumpkin Latte Pumpkin Latte นั่นเองค่ะ Airy Rouge Matte Tint นะคะปั๊มรีวิวไปแล้วใน Twitter ไอ จี แล้วก็แฟนเพจนะคะ เนี่ยเนื้อมันจะแบบนี้ทุกคนเห็นปะ แต่พอแห้ง matte เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ นะคะ ถามว่ามันติดทนขนาดนั้นไหมก็ไม่แต่ปั๊มชอบเนื้อ ตอนแรกลงแล้วเป็นน้ำเป็นน้ำก่อน พอแห้งปุ๊บเป็น matte เลย แล้วก็ติดปากไปเลย คือถ้าอยู่บนปากเราไม่ได้ติดทนขนาดนั้น แต่ถ้าอยู่บนผิวอะล้างยังไงก็ยังไม่ออก คือปากเรามันจะเหมือนมีสิ่งมหัศจรรย์นะเนาะ คือแบบกินนู่นกินนี่กินน้ำกินนั่นโออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะเหมือนแบบหายไปเร็วนิดนึง แต่ว่าปาล์มชอบ texture เขาจากการเป็นน้ำแล้วก็เป็นแล้วก็กลายเป็น matte แล้วก็ติดทนโอเคดีสำหรับผิวสำหรับปากปาล์มนะคะ แล้วสีตัวนี้สวยคือจริงๆในหลาย ๆ สีที่เขาให้มาสวยทุกสีแต่ปาล์มชอบสีนี้ที่สุดเพราะว่ามันใช้ใน everyday look ของปาล์มได้นะคะ โอเค และนี่คือ my favorite ในเดือน February นั่นเองนะคะก็มีไม่มากไปไม่น้อยไปขายของบ้างคนส่งมาให้แต่ว่าส่งมาให้แล้วชอบจริง เมลินดาของดีหลายอย่าง แล้วก็ส่งเก่งส่งทุกสัปดาห์ อยากจะกราบเขาไม่ได้จ้างหรอกแต่ว่าเออของเขาดี แต่ปามรู้สึกว่าเออไม่ต้องจ้างก็ได้เพราะปามจะได้พูดตามที่ปามรู้สึกเลยพอถ้าจ้างมาอาจจะมีแบบบีบนิดนึงว่าต้องพูดแบบนี้อะไรเงี้ยปามจะพูดไม่ค่อยคล่องปากอะไรอย่างงี้ แบบนี้น่าจะดีกว่าอาหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบจริตในการเหมือนแบบเออพูดก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ตามในโซเชียลมีเดียด้านอื่นริวเจ้าแบบเมรีเอ็ก Twitter หรือ ไอ จี แอท เมรีเอ็กรวมถึง TikTok ปามเมรีเอ็กด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยกันละกันนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะก็หวังว่าจะชอบกันวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย